ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมจากคอมเมนต์นะครับผมเมื่อคลิปในส่วนของการรีวิวเวนจี้ไปเนี่ยมีเพื่อนๆนะครับผมคอมเมนต์มาว่าอยากให้ จัดอันดับตัวละครนะครับผมหรือว่ารีวิวตัวละครที่แบบน่าใช้นั่นเองเนาะพูดง่ายๆนั่นเองครับว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับ meta ในปัจจุบันนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในส่วนของ topic นี้กันเนาะแต่ขอย้ำนะครับผมความในคลิปเนี้ยเป็นในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆของผมนะ ถ้าไม่ถูกใจใครเนี่ยต้องขออภัยนะเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดเขาเรียกว่าอะไรจัดอันดับการ์ดนะสำหรับผมในใจผม top 3นะที่ถ้าผู้เล่นใหม่มีนะหรือว่าแบบถ้าใครมีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ OP มากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครตัวแรกกันก่อนดีกว่านะว่าจะเป็นตัวอะไรนั่นเองเนาะอันดับที่3นะหรือว่าตัวละครแรกนะที่ผมอยากจะ บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะสำหรับจี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง fix มากนั่นเองนะขอแค่มีในส่วนของโล่กับป้องกันเอฟเฟกต์ละลายนะผมว่าตัวนี้เนี่ยก็น่าจะโหดแล้วนะครับผมกับนี่เลยหน้าต่างล็อบบี้มาขนาดนี้ครับผมกับน้องหมิงหมิงนั่นเองนะครับผม ในส่วนของน้องหมิงหมิงนะที่ผมให้ไว้นะอันดับ3นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ล้มละลาย skill โจมตีแล้วก็ถ้าเอามา combo กับจี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากเลยนะแถมจี้เนี่ย บอกว่าต้องบอกเลยว่าสามารถจัดได้หลากหลายประเภทมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีเน้นโจมตีหนักเหมือนของผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของสายขังคุกเพื่อที่จะทำการขโมย marble จากความสามารถตัวน้องนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมความสามารถเรื่องผมเมื่อก่อสร้างสามหลังครับโอกาส 55% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน 20% เมื่อไม่แสดงผลนะก็คือ มีแปลนในตัวนะสามารถสร้าง landmark ได้ในตัวนั่นเองนะครับแล้วก็โอกาส 60% ป้องกันขโมย marble อันนี้ก็เป็น skill basic พื้นฐานของประจำ meta เนาะแล้วก็ 70% ป้องกันการอัญเชิญเคลื่อนย้ายทั้ง3ครั้งนะตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับในส่วนของแผนที่โรงงานขนมแผนที่ครัวเวทมนต์แล้วก็แผนที่ไออันเนี้ยไอแผนที่ <laughs> ต้องผมก็จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนี่ Aqua Arena นะเพราะว่ามันมีในส่วนของการ recharge skill ด้วยนั่นเองนะครับผมทำให้ ตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากใน3 map นี้นั่นเองเนาะ ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงเนี่ยแล้วก็ให้จำนวนครั้งเนี่ยในการอัญเชิญเคลื่อนย้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะทำให้ตัวน้องเนี่ยค่อนข้างจะถึกมากยิ่งขึ้นนะแต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับดวงเพื่อนๆด้วยนะว่า <laughs> จะโดนทะลุไหมนั่นเองนะครับผม skill ต่อมาอันนี้เป็น skill หากินของน้องเลยนะก็คือเมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เส้นทางเปลวไฟบนพื้นที่ระยะทั้งหมดนะเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส 80% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกทั้งหมดภายในแถวแล้วก็ 85% นะทำมีบัตรเชิญ 85% นะแล้วก็ทำให้ marble หายด้วยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เดียวกับเรานั่นเองบอกเลยว่าโคตรจะ combo นะไม่ว่าจะเป็นการในส่วนของทำ marble หายเอฟเฟกพื้นที่เส้นทางเปลวไฟก็คือเมื่อทอยผ่านใช่ไหมแล้วฝ่ายตรงข้ามมายืนอยู่ในระยะที่ทอยของเส้นทางเปลวไฟก็จะทำการขโมย marble แล้วก็ยังมีในส่วนของสาบหุ่นกระบอกที่สามารถเอามา combo กับเจ้าตัวแปลนในตัวด้วยนะค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับผมถ้าใคร มีเซตเขาเรียกว่าอะไรเซตจี้ที่แบบว่าเน้นสายขังคุกอาจจะเป็นแบบตัวเนี้ยไอหมวกโลกเนี้ยอาจจะเปลี่ยนเป็นหมวกขังคุกแล้วก็ใช้เป็นในส่วนของกุหลาบสีน้ำเงินเนี่ยผมมองว่าน้องค่อนข้างจะถึกมากขึ้นแล้วก็ บิวเนี่ย build item เนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทางหลากหลายมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองเนาะแล้วก็แนะนำให้ใส่เป็นเนรเทศสักอันนะครับผมส่วน costume นะแนะนำให้ทำเช่นกันนะครับผมเมื่อเริ่ม turn โอกาส 60% สร้างอะไรมาและเคลื่อนย้ายทันทีถามว่าจำเป็นต้องทำไหมผมบอกว่าต้องมองว่า ไม่ทำก็น้องก็เก่งจะทำน้องก็เก่งขึ้นแค่นั้นนะครับผมคือน้องมันเก่งภายในตัวอยู่แล้วเนาะถ้า ผู้เล่นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าถ้าได้มาเนี่ยจี้ไม่จำเป็นต้องเยอะมากเนี่ยก็โหดได้นะเดี๋ยวผมให้ไปดูอันดับทั้งหมดนะครับขอส่องเป็น top 100แล้วกันเนาะเห็นไหม top 5เขาก็เล่นหมิงนะครับผมเห็นไหมจี้เนี่ยก็อันนี้เขาเล่นสายขังคุกนั่นเองนะครับผมเป็นในส่วนของโดนกักขังดีเจนั่นเองนะครับแล้วก็ติดในส่วนของดอกกุหลาบไว้อันนึงนะอย่างของผมเนี่ยก็ติดดอกกุหลาบไว้อันนึงเช่นกันนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ของเขาจะไม่มีเนรเทศภายในตัวเนาะเอ้ยหรือมีวะ โอเคไม่มีเนรเทศภายในตัวนะทำให้อันนี้อาจจะขาดในส่วนของเนรเทศไปนะครับผม หรือว่า นี่อันดับที่28เนี่ยก็เล่นเหมือนกันนะโอ้อันดับที่28ไม่เล่นไว้แค่ตั้งเฉยๆน่าจะ เพิ่ง ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่ายังไงนะเนี่ยอันดับ62นะครับผมอันนี้ก็เล่นเป็นสายขังคุกเหมือนกันนะครับผมแถมมีในส่วนของโจมตีด้วยนะเป็นสาบผลไล่กานะครับผมแล้วก็ส่งไปยังเกาะร้าง2ครั้งแล้วมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยเห็นไหมน้องเนี่ยสามารถจัดเซตได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยนะไม่จำเป็นต้อง fix ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะ ถ้ามีก็คือเก่งนั่นเองนะครับ ถ้าผู้เล่นเก่ามีเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมใน meta นี้เนาะอาจจะในนี้อาจจะไม่ได้เห็นเยอะมากนะครับผมแต่ถ้า มีใน in-game เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นบ่อยนะมันค่อนข้างที่จะเก่งเนี่ยอย่างอันนี้ที่ผมบอกเนี่ยมีเป็นเซตกักขังนั่นเองครับผมแล้วก็มีในส่วนของป้องกันเนาะมีดูดมี fix แล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนั่นเองนะครับสามารถจัดจี้ได้หลากหลายเนาะอันนี้เขาจะเล่นเป็นเซตขังแต่ดูดอันนี้ผมมองว่ามันจะขัดกันนะเพราะว่าถ้าขังและดูดเนี่ยมันโอกาสขังเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับผมทำให้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะแต่ก็ประมาณนี้นะสำหรับน้องหมิงหมิงนะใครที่ จะมองหาการ์ดดีๆสักตัวเนี่ยปัจจุบันใน meta ก็ยังเล่นได้นะผมก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันดีกว่านะครับผมในส่วนของตัวถัดไปครับผมนี่เลยจะเป็นในส่วนของเทพีผีเสื้อสมุทรนะครับผมเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะทำไมผมถึงบอกว่ามันอยู่ในอันดับ2ผมบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่นะหรือว่าผู้เล่นที่มีของมากพอสมควรเนี่ยโอ้โหเก่งนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดู skill ของ คุณแม่นะครับผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะก็คือทุกครั้งทอยลูกเต๋ามีชาร์โล super shield สูงสุด2ชั้น 20% เมื่อไม่แสดงผล เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามครับ 70% ขโมย marble 6 เท่า อันนี้ขโมย marble 1รอบนะครับผม แล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 80% เปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกโคตรโกงครับผมแค่ skill แรกที่อ่านเนี่ยก็โคตรโกงแล้วนะครับผม ก็คือตกเมืองตัวเองใช่ไหมสาปเป็นหุ่นกระบอกไม่พอ และยังขโมย marble อีกก็คือสาปเป็นหุ่นกระบอกเสร็จ แล้วก็ขโมย marble ต่อ โคตรโกงนะถ้ามันแบบ combo ติดนะ อันนี้คือแค่ skill แรกนะครับผมใส่เป็นในส่วนของแปนยมทูตอะที่มันมีเป็นแลนพุดมีแปนในตัวแล้วก็มีป้าย stop อะผมบอกเลยว่าโคตรจะ OP นะสำหรับเทพีผีเสื้อสมุทรนี่แค่ skill แรกนะครับผม skill ที่2นะครับผมในส่วนของผีเสื้อสมุทรนะอะ เมื่อทอยลูกเต๋าครับใช้เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวไฟอีกแล้วเช่นเดิมนะครับผมเอฟเฟกต์เส้นทางเปลวไฟปัจจุบันนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ที่ครอง meta มากเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยมันหายไปนานนะเนื่องจาก เจอพี่โคไปนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะทำให้พี่โคเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับผมแต่ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะครับแต่ผมมองว่า อันนี้มันแค่ทอยผ่านมันก็ขโมย marble ได้มันเป็นอะไรที่แบบว่าผู้เล่นใหม่อ่ะ มันเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะแค่ทอยผ่านก็เก่งแล้วอ่ะสำหรับเอฟเฟกต์เส้นทางเปลวไฟนั่นเองเนาะแล้วก็มีป้องกันขโมย marble แล้วก็ยังมีเลือกทอยหน้าหลังแล้วก็ย้ายไปในตัวนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าจี้ของน้องแกเนี่ย จี้ของคุณแม่ดีกว่าต้องพูดงี้ค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะผู้เล่นใหม่เนี่ยแทบหาแค่แปนอันเดียวผมบอกเลยว่าหาแค่แปนอันเดียวคือมึงเก่งเลยเว้ยตัวนี้กับบอกป้องกันเอฟเฟกต์ละลาย2อันแค่เนี้ยคือเก่งเลย แค่ใช้2จี้เนี่ยโพเลยว่าโคตรเก่งนะ skill มันให้มาค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วนะครับผม แปนกับ <laughs> หมวกป้องกันเอฟเฟกต์อะแค่นี้เลยจริงๆนะและถ้าเป็นเซตขังคุกเนี่ยก็จะโอเค OP ไปมากกว่านี้ด้วยนะสำหรับจี้แนะนำของเกมใช่ไหมประมาณเนี้ยที่จี้ที่แนะนำเกมอะ เซตเนี้ยเชื่อไหมว่าโหดมากๆเลยนะมีในประเทศมีเนี่ยแปนยมทูตที่ผมบอกนะมันมีแลนพุดมี แลนพุดมีสร้าง landmark แล้วก็ติดป้าย stop อ่ะ มันเอามาขัดมันเอามากันในประเทศได้นะครับผมวางไว้ที่จุดพื้นที่พิเศษนะแล้วก็ตกพื้นที่พิเศษเพื่อย้ายไปยังพื้นที่ของเราเนี่ย OP มากๆเลยนะยิ่งเอามาคู่กับไอ้จี้ขังอ่ะ คิดดูมีทั้งสาบหุ่นกระบอกมีทั้งขโมย marble มีทั้งทอยผ่านเส้นทางเปลวไฟยิ่งเอามา combo กับเซตขังอะผมบอกเลยว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ ควรมีติดไว้นะครับผมตัวนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะนี่อันดับ2ยังขนาดนี้นะอันดับ1เนี่ยจะขนาดไหนนะในความคิดของผมนั่นเองนะครับผมโดยเดี๋ยวผมไปให้ดู top 100ดีกว่านะว่า เขาใช้ค่อนข้างที่จะเยอะไหมนะสำหรับเทพีผีเสื้อสมุทรนะครับผมไม่งั้นไม่มาอยู่อันดับ2ของอัตราชนะหรอกนี่เห็นไหม นี่เซตนี้ก็มีนะเห็นไหมใช้เป็นหมวกขังนะครับผมใช้เป็นบัตรป้องกันเพชรไอ้บัตรเพชรนั่นเองนะครับผมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเห็นไหมแล้วก็มีในส่วนของสร้าง landmark แล้วก็ติดป้าย stop นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นไม่ใช่ป้าย stop นะนี่ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ตกพื้นที่ยกเว้นค่าผ่านทางนั่นเองนะครับผม แค่มีแปนนี่ผมบอกเลยว่าโห ดโหดเกินพี่ชายอ่ะอันดับ44นะครับผมอันนี้ขออนุญาตนะอันนี้เขาเล่นเป็นเซตขังนั่นเองนะครับผมมีขัง2ชิ้นเลยนะแถมอันนี้จะเป็นผู้เล่นใหม่นั่นเองเห็นไหมผู้เล่นใหม่เนี่ย ยังใช้ลูกเต๋าเป็นลูกเต๋าต้นอ่อนอยู่เลยอ่ะทุกคนคิดดูยังโหดขนาดเนี้ยเลเวลแค่121อ่ะยังไปถึงแบบว่าอันดับที่44ได้อ่ะคุณสกายนะครับผม11ล้านขออนุญาตนะ อันนี้เห็นไหมใช้แค่แป้นนะครับผมแล้วก็หมวกเดเทศอันนี้เป็นดอกกุหลาบคือมันจัดจี้ได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบนะแต่คนที่เล่นส่วนใหญ่จะเล่นเป็นในส่วนของเซตขังนั่นเองนะแล้วจี้เซตขังปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะแล้วนะครับผมทำให้ ตัวละครมันเนี่ย มันค่อนข้างเดบิวต์ได้หลากหลาย combo ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เล่นตามเกมแนะนำเลยนะครับผมเห็นไหมเซตนี้โหดมากเช่นกันนั่นเองนะนี่ขนาดแบบตำนานนะไม่ได้ใส่ costume นะยังโหดขนาดนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ top 100โอเคนี้เลยมาแล้ว มีอีกไหม ค่อนข้างจะหายากนะตอนนี้ <laughs> ไอตัวพระไอตัวสุดสาครมันเลยหลังนะคนเลยใช้สุดสาครเยอะเนี่ยอันนี้ก็ใช้เป็นเซตขังแล้วก็ใช้เป็นเซต drop อ่ะในส่วนของ costume นะ costume เมื่อเริ่ม turn สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายคล้ายๆกับคอสมันก็คือ costume เดียวกับเจ้าตัว น้องหมิงหมิงนั่นแหละคือสร้าง landmark และเคลื่อนย้ายมาทำ combo ได้ค่อนข้างจะง่ายเลยนะใครที่เป็นผู้เล่นจะถามว่า costume เนี่ยจำเป็นไหมผู้เล่นสายฟรีผมบอกเลยว่ามันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะมันเก่งมากๆเลยแค่มีสองเซตอะก็คือหมวกกันเอฟเฟกต์อันตรายกับแป้นแค่นี้มันก็โหดแล้วในตัวนั่นเองส่วนขังเนี่ยมันจะทำให้ตัวน้องเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นอยากหาตัวละคร ดีๆสักตัวนะ ถ้ามันมาเรียนหลังผมแนะนำไม่ทำเลยนะสำหรับเจ้าตัว คุณแม่ผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันดับหนึ่งกันดีกว่านั่นเองเนาะในส่วนของอันดับหนึ่งผมบอกเลยว่าจะเป็นใครไม่ได้มีคุณแม่ก็ต้องมีคุณลูกกับสุดสาครนั่นเองนะครับผมนี่เลยสุดสาคร กับความสามารถที่บอกเลยว่า จะไม่ต้องทำอะไรเลยคือเก่งคือคุณมีจี้กับกากจี้หนึ่งก็ได้ คุณแช่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรจะเก่งนะอ่ะเดี๋ยวแล้วในเวนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมาให้เลหลังนั่นเองใครที่หาตัวละครโหดๆนี่ผมบอกเลยว่าควรทำเป็นอย่างยิ่งกับสุดสาครนั่นเองนะเมื่อตก landmark นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะย้ำนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉัน 90% อัญเชิญเงือกไอ้เงือกนั่นแหละคือความสามารถที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับผมก็คืออัญเชิญนะได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งการทอยนั่นเองนะครับผม เลือกพื้นที่ นะพื้นที่ใดก็ได้นะ ไอ อัญเชิญพื้นที่ที่เลือกนะแล้วเงือกจะขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวก็คือวางเงือกไว้แม่งขโมย marble เลยเว้ยแค่วางอ่ะคือต่อให้คุณ อยู่ส่วนไหนของ map อ่ะคือคุณโดนขโมย marble แน่นอนโคตรขี้โกงมากๆเลยนะไอ้ skill เนี้ยขโมย marble 4เท่าของค่าประทานที่แพงที่สุดนะครับผม ขี้โกงไหมล่ะ อยู่ตรงจุดไหนของโลกใบนี้แค่วางเงือกก็โดนขโมย marble ได้ส่วนใหญ่เขาจะวางในพื้นที่ หัวมุมกันนะเพราะว่าพื้นที่หัวมุมเนี่ยมันสามารถเล่นได้2ลายไง มันจะวางแบบว่าสมมุติวางในไอจุดสตาร์ทใช่ไหมมันจะโดนลาย1กับลาย4นี่คือความ OP ของมันอีกอย่างนะถ้า combo เป็นนั่นเองนะนี่แค่ skill แรกยังโหดขนาดเนี้ย ต่อมาก็คือเมื่อตกพื้นที่โอกาส 80% ล็อกค่าผ่านทาง 248 แล้วก็ 70% ป้องกันบังคับย้ายย้ำนะ 70% ป้องกันบังคับย้ายก็คือมันเป็นอารมณ์แบบว่าป้องกันบังคับย้ายนั่นมันคือแบบการดูดการเชิญเลยพวกเนี้ย นี่เลยป้องกันบังคับย้ายผมโดนมาแล้วนะ 70% ไอ้บัตรเชิญกับดูดเนี่ยแทบจะไม่มีผลกับตัวสุดสาครเลยนะคือหนาด้วยเช่นกันนะแล้วก็ 55% เนี่ยป้องกันการย้ายเชิญอีก โคตร OP มากๆเลยนะแล้วก็ยังมีแป้นในตัวอีกคิดดูดิเมื่อก่อสร้าง3หลัง 55% ย้ายไปตำแหน่งที่ยืน 20% ไม่แสดงผลเอามา combo กับไอ้ skill เงือกอะคิดดูแค่มีเอาหมวกโล่ใบเดียว คือมึงเก่งเลย ผมย้ำนะหมวกโล่หรือว่า พวกแบบ skill ป้องกันเอฟเฟกต์อะไรมีแค่สองจี้เหมือนคล้ายๆคุณแม่ผีเสื้อ มีคุณแม่ผีเสื้อจะเป็นในส่วนของหมวกกับแป้นใช่ไหมอันเนี้ยหมวก กับ ป้องกันเอฟเฟกต์ลายมันก็ชาร์โล่สอง skill เนี้ยจบ อาจจะเป็นหมวกป้องกันเอฟเฟกต์ลายแล้วก็หาจี้ ที่เป็นชาร์โล่อีกหนึ่งอันคือแม่งเก่งเลยกับ จี้ที่เป็น โล่แล้วก็อีกจี้หนึ่งเป็นป้องกันเอฟเฟกต์ลายมึงเก่งเลยนะโคตรจะเก่งนะครับผมแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เส้นทางไฟเส้นทางเปลวไฟอีกแล้วแค่ทอยก็ขโมย marble ได้ขโมย marble จากเงือกไม่พอขโมย marble จากการทอยอีกขี้โกงขี้โกงนะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 60% ล็อกขาไว้ผ่าล็อกขาฝ่ายตรงข้าม ล็อกขาว่าไม่ได้อีกไอ้ยะโคตรจะโกงตัวอะไรจะขี้โกงได้ขนาดนี้นะ คือยิ่งมาในเวนรอบนี้เนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หาเลยผมแนะนำไม่หาเลยนะตัวอื่นช่างมันไปหาสุดสาครเลยนะอ่ะเดี๋ยวดู top rank เลยนะครับผมอันดับ100อ่ะอันดับที่3ก็ใช้แล้วสุดสาครเห็นไหม จี้เนี่ยบิวได้หลากหลายมากนะอันนี้เป็นจี้ในประเทศไอ จี้ในประเทศไหมจำไม่ผิดอ่ะเป็นจี้ในประเทศแล้วก็เป็นอันนี้ชาร์จโล่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายคือใช้โล่เพชรสีน้ำเงินเนี่ยคือคุ้มเลย คือคุ้มเลยจบในที่เดียวแล้วก็หาหมวกอะไรก็ได้มาใส่สักอันน่ะ ขี้โกงไหมล่ะแล้วก็อันนี้เป็นผักฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมมี victory อันนี้ป้องกันขโมย marble จี้นี้ ถ้ามีปืนหมัดสุดสาคร ซึ่งตอนผมลงคลิปไปเนี่ยวันจันทร์นะครับผมจะมีปืนสุดสาครเลหลังมา โคตรโกงมีป้องกันขโมย ป้องกันขโมย marble เป็นจี้ไม่กี่จี้นะที่มีป้องกันขโมย marble ภายในตัวนั่นเองเอามาเล่นกับสุดสาครบอกเลยว่า หมวกหนึ่งใบแล้วก็ถ้ามีโล่เพชรสีน้ำเงิน แล้วก็ปืนหมัดสุดสาคร แค่นี้ โกงแล้วหมวกอาจจะใช้หมวกเป็นอันนี้ก็ได้ หมวกเกาะลอยฟ้า แล้วอันนี้ใส่เป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นบัตรเชิญก็ได้ว่าไป ขี้โกงมาก โคตรขี้โกงโคตร OP อะมาดูอันดับ6นี่อันดับ6เซตบ้านๆ คุณคิดดูเซตบ้านๆเล่นไป26ล้านและเลเวล141เป็นผู้เล่นใหม่ยังไปได้ขนาดนี้ครับ นี่เวล96โอ้โหเซตบ้านๆเห็นไหม ไปได้ขนาดนี้อันดับ11ก็เซตบ้านๆโอ้โหเป็นไง เซตผู้เล่นใหม่อันนี้อาจจะเป็นผู้เล่น ระดับสูงขึ้นมานิดนึงนะสายฟรีมันก็เล่นได้เว้ยทุกคนสุดสาครจะมีไม่กี่ตัวนะที่ในเกมที่แบบว่าสายฟรีมันเล่นได้นะ นี่เวล121จี้แบบโอ้โหจี้ใหม่ๆเลยนะจี้ใหม่2ชิ้นแล้วก็จี้เก่าอีก2ชิ้น ยังไปได้ขนาดนี้ครับผมอันดับ31นะครับผม เดี๋ยวเน็ตไหลนะรู้สึกว่าเน็ตจะไหล อันนี้ไม่ นี่34อ่ะอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เซตบ้านๆนะแต่ก็ OP อยู่นะ นี่ เซตบ้านๆเห็นไหมเซตบ้านๆก็เล่นได้นะครับผมสุดสาครคือสุดอ่ะมันชื่อสุดอยู่แล้วไงมันก็สุดไปในตัวอยู่แล้วเห็นไหมจี้หมวกเนี่ยคิดดูดิยังเป็นจี้หมวกระเบิดเลยยังโหดขนาดเนี้ย เนี่ยเห็นไหมจี้ไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะครับผมใช้ fix อะไรก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้อง fix ขนาดนั้นนะ นี่เวล178นี่โหดขนาดนี้ เอ้าดูดิเห็นไหมเซ็ตบ้านๆ ก็โหดสายฟรีทั้งนั้นตำนานถามว่าในส่วน costume เนี่ยจำเป็นไหมผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นเลยนะ costume ของสุดสาครนะครับผมเพราะว่า แค่ตัวละครเปล่าๆมันก็โหดอยู่แล้วสุดสาครนี่เมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้าง 85% ดึงหน้าหลัง5ช่อง คือดูดหน้าหลัง5ช่อง โกงไหมล่ะ โจมตีเพิ่มเข้าไปอีกถ้าเล่นสายขังคุกเนี่ย กรณีที่เพื่อนเล่นสายขังคุกไม่จำเป็นต้องมีเซตนี้นะ ไม่จำเป็นต้องทำ costume ก็ได้นะมันก็เก่งเก่งอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ ประมาณนี้นะอวยไปเยอะนะสำหรับสุดสาครใครที่มีงบประมาณถึงเนี่ยในเวนนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทำสุดสาครเป็นตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็นะอาจจะเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมสามอันดับนะครับผมที่ผมอยากให้ทำก็จะเป็นอันดับ3หมิงหมิงอันดับ2คุณแม่ผีเสื้อสมุทรแล้วก็อันดับ1เนี่ยเป็นสุดสาครที่ซึ่งมาในเวนนี้นั่นเองนี่เลยยืนหล่อๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝาก1ไลค์1แชร์1 Subscribe ด้วยนะครับผมอ้อแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณเค้กมากเลยนะครับผมสำหรับ donate 100นะครับผมไม่ได้พูดไปในส่วนของต้นคลิปนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่จะสนับสนุนช่องเล็กๆเราเนี่ยผมจะทิ้ง ช่องทาง donate ไว้ใต้คอมเมนต์ใต้ description นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม